ครับการสะสมตาดอกเนี่ยจริงๆแล้วในพืชไร่อย่างเช่นพริกมะเขือ ต่างๆพวกนี้จะไม่มีความจำเป็นเพราะว่าเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่เนี่ยเวลาถึงเวลาเขาก็จะออกดอกนะครับเวลาเก็บชุด แรกไปชุดที่2ก็จะออกดอกซ้อนขึ้นมา การสะสมตาดอกนี่เราจะใช้กับพืชที่ทำนอกฤดูนะครับ โดยเฉพาะพืชนอกฤดูอย่างเช่นลำไยมะม่วง ชมพู่ ขนุน นะครับเราต้องมีการสะสมตาดอกฮะท่านผู้ชมการสะสมตาดอกนี่แนะนำให้ใช้ 0 42 56 ตัวนี้บริษัทชดช้อยไม่มีนะครับก็เป็น ของบริษัทอื่นนะท่านผู้ชม นะครับ0 42 56 ใช้เพื่อยับยั้งการแตกใบอ่อนและสะสมอาหารให้พืชออกดอกพร้อมกัน นะครับ ใช้คู่กับไฮเดรตนะครับ ไฮเดรตนี่ก็เป็นสารที่ช่วยในการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับพืชถ้ามีแป้งมีการสะสมแป้งและน้ำตาลมาก ก็พืชก็จะออกดอกดีนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยสังกะสีแมงกานีสโบรอน เหล็ก แคลเซียมและโมลิบดีนัมนะครับตัวที่3ก็คือโกลิส โกลิสนี่ก็เป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับก็จะช่วยปิดปากใบพืชเมื่อปิดปากใบนี่พืชก็จะสะสม ตาดอกได้ถึงขีดสูงสุดนะครับเราถึงเปิดตาดอกนะครับ โดยใช้ 0 42 56 อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรผสมกับไฮเดรต 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับแล้วก็โกลิตใช้อัตรา 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีด 3 ครั้ง 7 วันครั้งครับก็จะช่วยทำให้พืชสะสมตาดอกได้ดีแล้วก็ออกดอกนอกฤดูได้สม่ำเสมอครับ